เฮ้ยแย่จังเลยวันนี้เลิกงานซะเยอะเลยนะเรา โอ้ยรู้สึกหิวจังเลยอ่ะ ซื้ออะไรกลับไปกินมื้อเย็นนี้นะโทรไปถามพี่เคนดีกว่าว่าพี่เคนอยากกินอะไรตัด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 ฮัลโหลมาต่อมาต่อ
ฮัลโหลร้านแก๊สปิดแล้วครับ
ไม่ได้โทรหาร้านแก๊สโทรหาพี่เคนนั่นแหละ
เอ้าอ้อมเองเหรอว่าไงอ่ะ
เย็นนี้จะกินอะไรหรอ
เออว่าแต่ว่าวันนี้หิวจังเลยไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะมีอะไรเด็ดๆซื้อมาฝากหน่อยดิ
งั้นเดี๋ยวเขาเปิดวิดีโอคอลให้ดูนะ นี่มีร้านคาเฟ่ด้วยนะของโปรดของพี่เคนไง แล้วร้านข้างหน้ามีร้านไข่ปลาทูด้วยนะ เฮ้แต่ว่าอยากกินส้มตำไก่ย่างเหมือนกันนะเรา
ไม่เอาอ่ะอยากกินข้าวกะเพราไข่ดาวอ่ะ
หอยข้าวกะเพราไข่ดาวเหรอ
ใส่ปลาแซลมอนด้วยอ่ะ
ก็กินอยู่แล้วบ่อยๆอ่ะ ไม่เบื่อเหรอ เดี๋ยวเขาจะพาไปหาร้านเด็ดร้านประจำของเรานะ นี่ไงร้านไข่เบเกอรี่แซนด์วิชของเรา
อุ้ยแต่ร้านเนี้ยเขาได้ชื่อว่ามันแพงมากเลยไม่ใช่หรอ
เขาบอกว่าเมนูแซนด์วิชทูน่าเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเลยนะเหมียวเหมียวเฮ้เดี๋ยวนะพี่เคนเขาได้ยินเสียงแมวเหมียวร้องอ่ะเหมียวเหมียวแมวเหมียวที่ไหนมาร้องแถวนี้นะเหมียวเหมียวอุ้ยดูดิร้องใหญ่เลยฮะนั่นมัน the แก๊งแมวเหมียวโอ้โหมีลูกพี่เป็นน้องแมวเหมียวแบ็กกี้ด้วยเหรอนี่เจ้าเป็นแมวจรกันเหรอเนี่ยเฮ้ยน่าสงสารจังเลยใครเอาพวกเจ้ามาปล่อยไว้ที่นี่นะ
เฮ้ยหยุดเลยนะอ้อมพี่เคนรู้เลยนะว่าอ้อมคิดจะทำอะไรที่บ้านมีตั้งหลายตัวแล้วนะหยุดเลย
สามารถน่าสงสารนะพี่เคนพวกเนี้ยโดนทอดทิ้งไม่มีเจ้าของนะเราเอาเขากลับไปเลี้ยงที่บ้านดีมาก
ไม่สงสารตัวที่บ้านตัวหารเพิ่มเหรอ
สงสัยน้องจะหิวอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะวันนี้พี่รวยพี่ได้โบนัสมาแล้วพี่ก็เป็นสายเปย์ด้วยเดี๋ยวพี่จะเสกไก่งวงย่างแล้วก็ลาซานญ่าแล้วก็อาหารเม็ดให้กินนะกินเยอะๆล่ะมีเนื้อสเต็กด้วยอย่างน้อยพวกนายก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะพอกินเสร็จแล้วอ่ะอย่าข้ามถนนนะแถวนี้ก็รถเยอะซะด้วยระวังรถจะชนนะเข้าไปหลบในสนามบาสก่อนนะเอาล่ะพี่ต้องไปแล้วพี่ต้องรีบไปซื้อกับข้าวกลับบ้านแล้วล่ะลาก่อนนะเจ้าแมวจอน้อยเหมียวเหมียวเฮ้ได้ยินเสียงแมวร้องนี่เจ้าแมวน้อยเฮ้ยนายอย่าบอกนะว่านายตามฉันมานายเดินตามฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่ได้นะไม่ได้นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเหมียวเหมียวไม่ได้หรอกฉันไม่สามารถจะเอานายไปด้วยจริงๆนะเหมียวเหมียวต้องขอโทษด้วยนะอุ๊ยทำไมตานายแดงๆอ่ะขอดูหน่อยดิ ก็ดูนายขนสวยอ้วนท้วนดีนะแล้วดวงตาของนายก็หายแดงแล้วด้วยตั้งชื่อว่าบูบี้แล้วกันนะ <laughs> เอาบูบี้กลับไปเลี้ยงที่บ้านพี่เคนเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เฮ้ยอ้อม
แค่ตัวเดียวเอง
พี่เคนว่าน้องแมวตัวเนี้ยตามันแปลกๆนะ
ตาแปลกกับพี่เคนเฮ้ยมันหายแล้วเมื่อกี้เขาอาจจะแบบว่าโดนลมโดนฝนหรือเปล่าหรือว่าเขาคงจะเสียใจที่เขาเป็นแมวจรน่ะ
หรือเขาเป็นพิษสุนัขบ้า
ให้พี่สุนัขบ้าไม่ใช่อาการแบบนี้คิดมากไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันเย็นค่ำแล้วอะเราแวะร้านเบเกอรี่กันก่อนละกันอุ้ยหนาวชะมัดเลยสวัสดีคุณ clock man
เหมียว เหมียว
หยุดเลยครับคุณลูกค้า ร้านเนี้ยหมาเข้าได้แต่แมวเข้าไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมงั้นน่ะ
ถ้ามีแมวมาด้วยเชิญร้านข้างๆเลยครับไปร้านนู้นไป
แต่เราอยากกินโดนัทกับไอติมนะคุณหัวนาฬิกา
ไม่ขายครับไม่ขายถ้าเอาหมามาถึงจะขายครับ
หาอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมต้องแบ่งประเภทหมาแมวด้วยล่ะ
อะไรนี่นะจะบอกให้จะไม่ขายให้หรอก
แมวก็มีหัวใจนะเหมียวเหมียวไม่พ่อค้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะหน้าเลือดไข่ของแพงแถมยังรังเกียจแมวเหมียวอีกต่างหากอ่ะต้องขอโทษด้วยนะเจ้าแมวเหมียวเหมียวเหมียวนายยืนรออยู่หน้าร้านกันนะเดี๋ยวจะออกมารับเดี๋ยวข้าไปซื้อของไปฝากพี่เคนก่อนเอ้ยทำไมจะต้องมาแบ่งชั้นวันนะกับฉันด้วยเอ้ยกอดกอดว้า แปลงร่างเป็นแคทแนปโอ้โหโหโห ให้ที่สุดตัวตนของฉันก็ได้เปิดเผยออกมาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วมันตัวอะไรอะนะ
เฮ้ย นี่เราฝันไปเอาเปล่าหรือว่าเราทำงานหนักเกินไปเพราะเห็นเจ้าโบบี้มันกลายร่างเป็นแคทแนปว่ะ
บอกแล้วว่าตามันแปลกๆอะพิษสุนัขบ้ากำเริบปะเนี่ย
ไอ้เจ้าแมวเปรตเฮ้ยเฮ้ยพี่เคน มันจะมากินอ้อมแล้ว
เฮ้ยแล้วไม่ต้องพี่เคนอยู่ในวิดีโอคอลด้วยวิ่งเร็วอ้อมวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ไปทางไหนดีอะ ไปทางไหนอะหลบทางไหนดีอะเฮ้ยเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้ามันได้เห็นเหยื่อของมันแล้วอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมันก็สามารถตามไปทุกที่แล้วแหละแต่เราหนีเข้าสวนน้ำกันดีกว่าแต่ว่าสวนน้ำอ่ะมันจะมีที่กำบังบังเกอร์ให้เรานะ
หลบไว้ก่อนอ้อมหลบก่อน
แอบหลังกำแพงน่าจะปลอดภัยนะจ้าเอ๋ ในที่สุดฉันก็ตามตัวเธอเจอแล้วมาอยู่กับฉันเถอะนะงำอือคือ
เอาอ้อมไม่
ไอ้เจ้าแคทแนปตัวแสบกลับมานี่เลยนะ เอาละเจ้าแคทแนปไม่ต้องเป็นห่วงไปนะวันนี้เราจะฝึกฝนให้พวกนายต่อสู้จะได้พัฒนาร่างสุดยอดยังไงล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าแคทแนปตัวนี้จะยังเป็น baby หรือว่า baby แคทแนปอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะอีกหน่อยนายก็จะกลายร่างสุดยอดเป็นแคทแนปผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่ว่าแต่ตอนนี้นายยังไม่มีฟันเลยอะแต่ว่าดูท่าทางขนของนายเนี่ยเย็นน่าดูเลยนะเหมือนจะผ่านสมรภูมิรบมาบ้างแล้วแหละท่าทางจะฟัดกับแมวข้างบ้านมาถ้าอย่างนั้นฉันจะลองให้บันโซบันนี่เป็นคู่ฝึกให้นายนะว้าวโอ้โหนี่ยังไม่ทันสู้เลยบันนี่กระเด็นไปนู่นบันโซบันนี่โอ้โหทำไมนายตุยไวจุงไม่เป็นไรนะแคทแนปนายยังมีโอกาสอีกนายทำได้ดีมากตอนนี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราจะหาคู่ฝึกให้นายนะเขาก็คือตุ๊กตาพับพี่และเจ้าตัวหนอนพีเจปักอภิล่า
เอออ้าวเราไปฝึกให้เขาเนี่ยแล้วเขาจะไม่กลายร่างแบบตัวเมื่อกี้เหรอ
นั่นแหละเราต้องการให้เขาฝึกฝนและพัฒนาร่างยังไงล่ะ
เอาเฮ้ย
งำ โอ้โหนี่ท่า jump scare ของนายแล้วเนี่ยเล่นเอาเจ้าตัวหนอนหน้าปักนี่ตกกระจายหมดเลยเก่งมากดูท่าเดินของนายท่าทางจะน่ารักตะมุตะมิดีนะเอาล่ะแต่ว่าการฝึกฝนยังไม่จบแค่นั้นคุณแม่มัมมี่ลงเลยก็มาช่วยด้วยเอาละจ้าเดี๋ยวแม่จะช่วยนะจ๊ะ เฮ้ย
เอาคุณแม่ไปซะแล้ว
กัดก้นคุณแม่ซะแหกหมดเลย เจ้าแคทแนปนายทำดีมากเอาล่ะเราต้องการลูกสมุนอย่างนายนะเฮ้ยดูดิเจ้าแคทแนปมันมีปฏิกิริยามันสั่นๆเหมือนกับมันกำลังแปลงร่างกลายร่างใหญ่ขึ้นโอ้โหเจ้าแคทแนปมันกลายร่างใหญ่ขึ้นตอนนี้มันพัฒนาร่างแล้วว้าวเจ้าแคทแนปสุดยอดไปเลยโอ้โหดูลำตัวของมันดิแล้วดูแขนขาของมันอย่างกับ SCP น่ะโอ้โหดวงตาอันลึกโบของนายกับปากอันกว้างของนายนี่มันหลอนชะมัดเลย
ระวังนะอ้อม
นั่นมันด็อกเดย์นี่นะด็อกเดย์นายมาทำอะไรเหรออ๋อฉันน่ะเหรอฉันก็มาตามล่าเจ้าพวก Poppy Playtime Chapter 3ทุกตัวนะเซ่ทุกตัวจะต้องโดนฉันกินให้หมดเจ้าพีเจปักกับพิลล่าตัวยาวตัวนี้งำให้บอกกันเหรอฉันไม่ยอมเป็นเหยื่อของนายง่ายๆหรอกนะโอ้โหอย่างกับขบวนรถไฟน่ะเป็นไงบ้างแคทแนปนายพอจะไหวหรือเปล่าสบายมากเลยแหละถ้าเป็นเรื่องของการ fight แล้วก็ไว้ใจฉันได้เลยเอ้านั่นใครมาอีกนะล่ะมิสดีไลท์โอ้คุณครูมิสดีไลท์มาเหรอใช่แล้วล่ะฉันมาช่วยแคทแนปและมาเป็นกำลังใจให้แคทแนปนะมาพร้อมกับยายราคาท่าน่ะดูเหมือนไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอเลยอย่าบอกนะว่าคุณครูมิสดีไลท์ใช้อาวุธดินสอปลายแหลมทิ่มราคาท่าตุยน่ะ
เอาไม่ละคาท่าพี่เคนไปแล้ว
เสื้อผ้าของเธอยิ่งปะปาปูปูอยู่ยิ่งขาดเลยนะเนี่ยมิสดีไลท์นี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะฉันก็แค่แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาร่างสุดยอดมันเป็นยังไงนะสิโอ้โหเดซี่ยักษ์แต่เธอนี่เธอกลายร่างกินปุ๋ยไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอใช่แล้วฉันมาจัดการแคทแนปเออคือพอกลายเป็นพูตกลงมาแทนเฮ้ยแคทแนปนายสุดยอดเลยอ่ะนายเก่งขึ้นเยอะเลยนะโอ้โห นี่นายดูตัวอย่างแป๊บเดียวนายเก่งขนาดนี้เลยเหรอถ้าอย่างนั้นไททันดิวแมนนายลองปะมือกับแคทแนปหน่อยสิโอ้นี่ฉันเดินทางมาจากจักรวาล multiverse เลยนะมาจัดการเจ้าแคทแนปโดยเฉพาะ ยำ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 
อ้าวเฮ้ยดิวไททันไปแล้ว
ให้เจ้าดิวไททันเอาเถอะนึกว่าจะแน่แค่ไหนฉันเงียบเท้านายแป๊บเดียวนายก็ข้อต่อแตกเลยเหรอโอ้โห นี่มันกัดโลหะได้ทั้งดุ้นเลยเหรอเนี่ยขนาดไททันดิวแมนยังไม่ทันเจาะมันเลยสุดยอดไปเลย
โหดเกิน
เฮ้ดูเหมือนว่าแคทแนปของเราเนี่ยจะมีปฏิกิริยาแล้วนะเฮ้รู้สึกเขาจะพัฒนาร่างได้อีกร่างดีกว่านะโอ้โหแม่เจ้านี่แคทแนปได้เหรอแคทแนปในพัฒนาร่างสุดยอดออกมาแล้ว
น่ากลัวมากเลยอ้อมหลอนแน่
เย้ยนี่มันเป็นไดโนเสาร์หรือเป็น SCP กันแน่เนี่ยโอ้โหยังกับ monster ปากกว้างขนาดนี้เออนั่นเขากำลังขายตัวกันอยู่เหรอพวกนายรีบหนีไปเร็วเฮ้ยจะหนีไปไหนล่ะยำเจ้าพวกปรสิตคาเมล่าแมน
ไม่ไปหมดสวนแล้ว
ยำยำยำโอ้โห นี่ร่างสุดยอดของแคทนับเหรอเนี่ย เฮ้ยนั่นมัน Cartoon Cat The Hulk นี่นะ เฮ้ยไหนสิมาลองดูกันสักตั้งสิเออเฮือลาก่อย โอ้เขาล้ม Cartoon Cat ได้ด้วยเหรอ แคทนับนะเนี่ยสุดยอดไปเลย ว้าว พี่เคน Amazing มากเลยแหละไหนๆเราก็ฝึกเจ้าแคทนับเนี่ย ให้พัฒนาร่างสุดยอดได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเอาเจ้าแคทนับกลับไปเลี้ยงที่บ้านดีมาก
เดี๋ยวก่อนไม่ดีแน่เลยอ้อมมันกำลังจะยื่นหัวพี่เคนแล้ว
โอ้ใช่จ้าถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็เล่น Garry's Mod ฝึกฝนการต่อสู้พัฒนาร่างเลเวลของเจ้าแคทแนปไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบแคทแนปใน Garry's Mod แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย